นี่ที่เฮาให้เพิ่นมาทำความสะอาดให้มื้อนั้นนะคะ มาแต่งกิ่งต้นไม้ลิ้นจี่ แล้วก็ลิ้นจี่อยู่หม่องดอกไม้อยู่ด้านหลังค่ะ แต่ก่อนเพิ่นก็สิรกทึบหมดเด้อค่ะเด้อ อันอยู่นี่คือต้นผักหวานเฮาเด้อค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนมันก็สิเป็นป่าหญ้ารกหมดเด้อค่ะ อันนั้นข่าเกษตรแดงใหญ่แล้วนะคะ มีคุณสมบัติพิเศษคือสิแตกหน่อหน้าแล้งเด้อค่ะ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้าน ภูเขาก็สิมีหมอกเด้อค่ะ บรรยากาศรอบหมู่บ้านก็สิประมาณนี้ กล้องเบลอ กล้องเบลอ กล้องเป็นหยังค่อยเบลอ เอาเบลออีกแล้ว ย้อนแสงหรือเปล่า เป็นเมฆ เมฆ เมฆ เป็นหมอกๆค่ะ เป็นหมอกๆ หันไปฝั่งทิศตะวันออกเทื่อใดเบลอทุกครั้งค่ะ เป็นอะไร ยังเบลออยู่บ่คะ เดี๋ยวเอาโยนลงน้ำเลยนี่เนาะ <laughs> บรรยากาศค่ะ ยามมื้อเช้า เห็นบ่คะ ภูเขารอบหมู่บ้าน ก็สิมีหมอกปกคลุมแน่ค่ะ นี่ก็คือหน้าบ้านของเฮาที่ให้เพิ่นทำความสะอาดไปมื้อนั้นนะคะ